เลย สวัสดีครับผม อุ้ยไลฟ์อยู่ สวัสดีครับอุ้ยไลฟ์อยู่ สวัสดีครับผม คิดถึงทุกคนจังเลยครับ คิดถึงทุกคนจริงๆนะครับผม
คิดถึงเธอนะคะทำอะไรบ้าง
ฮะ ผมซื้อของ
ซื้อของ
ซื้อหลอดไฟ
ซื้อหลอไป
เข้าใจไหมหลอดไฟ อ้าวแม่หนีแล้ว
มัมมัม go
แม่ก่อนจะหนี
มัม go back
กิน ปลาหมึกให้คอเลสเตอรอลขึ้นก่อน
ไม่ไหวแล้วอิ่ม
แม่เอาไปสักสามไม้กินให้ความดันมันขึ้นจะได้
อิ่ม
อย่าลืมคามินมีเย็นตาโฟอ่ะ
อ่าเย็นตาโฟโอ้โห
แม่
like จริง
เอาปลาหมึกไปให้คอเลสเตอรอลพุ่งหน่อย
อ่ะเอาไปอันเดียวพอ
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนานแล้ว
เย็นตาโฟกามินชอบจริงๆทุกคนกามินชอบเย็นตาโฟ
อุ่นไมโครเวฟ
เย็นตาโฟอ่าโอเคค่ะ thank you ขอบคุณค่ะ
ให้อุ่นให้ไหม
ไม่เป็นไร
โอ้ย
You หิว
อืม
เย็นตาโฟโอ้นี่อะไรอ่ะ Just eat
เวทซอสสึก่อน
red sauce ดูดูดูดุงตุง
ไหนเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างอยากรู้เพื่อนๆทำอะไรกันบ้าง
พุ่มพุ่ม
You know เพื่อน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 
ดู
same
I know friend
เป็น friend
ทุกคน miss you too.
นี่อย่าพูดเยอะไปโกนี่อันนี้ for ชาลีนี่ big big เนี่ยคนเราต้องใช้แบบนี้อู้คุณไม่กล้าใช้ก็แย่แล้วเกิดเป็นผู้ชายเสียศักดิ์ศรีนะครับเฮ้ยหยิบซ่อมไปด้วยนะโคตรเท่ผมบอกให้ทำได้แค่ต่อหน้ากล้องเกลียดฟิลเตอร์นี้จริงๆนะผมบอกให้คิดถึงทุกคนนะครับโอ้โหไปร้านหลอดไฟซื้อสายไฟจะมาพันด้านนอกมันมืด
Only one?
อืม
Um,
อันนี้นี่อ่ะซอสสึทูมะอร่อยอร่อย
เอ้ย
อีท
นี่อะไรอ่ะ
นี่อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ What food?
ไส้กรอก อีทอร่อย very อร่อย
ซอสไม่อร่อย
อ่ะ
อืมไม่อร่อย
อ่ะทำไมอ่ะกินมาตั้งหลายวันซอสเจ้านี้อร่อย
อืม No sauce อร่อย
อ้าวแล้วอันนี้ซอสเสืออ๋อ no อืม
No อันนี้ไม่อร่อย
อ่า again again ดูว่าอร่อยเปล่าชัวร์ชัวร์
อืม อืม
ชัวร์ชัวร์โจกึม
อืม อืม ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อืม
อ่ะแล้วถ้า no ซอสสึอร่อยปะ อืมกินเข้าไป ไข่ปลาหมึกเป็นของดีกินเข้าไป
อันนี้อะไรอ่ะ
baby chick baby เยอะเยอะ
Why I don't like baby?
อร่อยก็บอกอร่อย
Yeah, เย็นตาโฟ where?
My mom make for you and me.
โอ้โห นี่อันนี้อร่อย Miss you too. I mean one more and go. อืม อืมอืม
ว่าไข่ปลาหมึกไม่น่าเป็นไข่ปลาหมึกปลอมด้วยนะ ใช่ปะ มันไม่น่าเป็นไข่ปลาหมึกจริงอยู่แล้ว
อร่อย